วันนี้คอมพิวเตอร์สามารถพูดคุยกับเราได้แล้วนะครับ เรามีทั้ง Siri Google Assistant Alexa และอื่นๆอีกมากมาย แล้วคอมพิวเตอร์เข้าใจภาษามนุษย์ได้ยังไง วันนี้ Tech Monday กับผม รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล เราจะมาทำความรู้จักกับ Natural Language Processing กับคุณอมรเทพชนะจรัญวิทย์ ซี ที โอ จากบริษัท Ventec International Thailand Limited ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast Tech for Better Future brought to you by
m a c v Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า สาม มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับคุณโอยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับพี่แม็กครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณโอขอจะแนะนำตัวเองกับงานที่ทำให้ท่านผู้ฟังฟังแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมโอนะครับอมรเทพนะครับมาจากบริษัท
อืม
Ventec International นะครับโดยบริษัทเราเป็นประมาณ ไอ ที Consultant Company นะครับให้บริการรับคำปรึกษา
ครับ อืม
ให้กับลูกค้าโดยพยายามมุ่งหวังที่ว่าเราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
นะครับประมาณนี้
โอเคได้งั้นก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอยากจะให้คุณโอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้เจ้าเอ่อ Natural Language Processing หรือ NLP เนี่ยมันคืออะไรครับ
อืม NLP ก็คือ Natural Language Processing เนาะอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะครับนิยามสั้นๆง่ายๆของมันก็คือพยายามทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเราเข้าใจภาษามนุษย์ของเรา
ครับ
อ่าจับต้องได้ง่ายที่สุดก็คือ Siri ใช่ไหมเราสามารถพูดกับ
อืม
iPhone ให้มันเข้าใจภาษาที่เราต้องการได้
อืม ครับ
นะครับโดยความมุ่งหวัง end goal ของ NLP ที่เขาทำกันเนี่ย
อืม
ในอนาคตอาจจะเป็นมุมมองที่ว่าเวลาเราโทรไปหา call center เนี่ย
อืม
เราจะไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่เราคุยอยู่เนี่ยเป็นคนจริงๆหรือว่าเป็น machine แล้วเพราะมันเข้าใจภาษาเราแล้ว
อืม เออ จริงๆถ้าจำไม่ผิดเหมือนสองปีสองปีก่อนมั้งเออ Google เขามา demo แบบว่าเป็น Talk of the Town มากเลยคุยกับเหมือนเหมือนเป็น
อืม
call center แล้วเราไม่รู้แล้วคนนี้คือคน
ใช่
หรือมนุษย์เอ้ยไม่ใช่เป็นเครื่องไอ้เป็นบอทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ เป็นเครื่องจักรหรือเป็นคนเนาะใช่ครับเพราะว่าอย่างเงี้ยคือคอมพิวเตอร์มันเข้าใจภาษาอย่างเต็มที่แล้วมันเลยสามารถโต้ตอบกับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืมใช่แล้วเป็นภาษาแบบคนคุยกันไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็น dialogue เอออะไรเงี้ยเนาะ
อ่า สละสลวยด้วยเนาะอ่าใช่ครับอันนี้คือ
อืม
NLP แหละ
ครับแล้วแล้วหลักการของมันเนี่ยเจ้า NLP เนี่ยมันทำยังไงฮะ
อืม แต่ก่อนเนี่ย NLP เขาจะเป็นแบบแบบ Machine Learning เนาะ
ครับ
พอเป็น Machine Learning แล้วเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆขึ้นมานะครับจริงๆแล้วตัว
อืม
NLP เนี่ยมันแยกออกมาเป็นสองช่วง
อืม
ช่วงแรกคือเขาจะเขียนแบบแบบเป็น rule base อยู่
ครับ
ยังไม่ได้ใช้ Machine Learning
อืม
rule base คืออะไรนะครับก็คือแบบว่าถ้ามีคำคำนี้ในประโยคนี้จะหมายความว่าอย่างนี้นะ
อืม
ถ้ามีคำคำนู้นอยู่ในประโยคจะหมายความว่าอะไรซึ่งมันมีความ challenge อย่างหนึ่งเพราะว่าในภาษามนุษย์อะ
อืม
คำที่เขียนเหมือนกันเนี่ยแต่อยู่ต่างบริบท
อาจจะมีความหมายไม่เหมือนกันอืมใช่ไหมเออใช่ใช่อืม
มันจะมีความหมายไม่เหมือนกันใช่ มันก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วแสดงว่าถ้าจะทำ
อืม
NLP เนี่ยมันต้องมีความรู้ในความเข้าใจบริบทข้างเคียงด้วย
อืมมันไม่ใช่สูตรมันไม่เออมันไม่สูตรตายตัวแล้วล่ะเออใช่อืมก็ต้องให้
มันไม่ใช่สูตรมันเขียนอัลกอริทึมไม่ได้ ใช่ครับ
machine มัน learn เอาอืม
ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือจะใช้ Machine Learning มามาช่วยในการทำเพราะว่า
ครับ
Machine Learning มันไปสามารถอ่านข้อความเยอะๆแล้วมันก็ทำเรื่องของความเข้าใจโครงสร้างภาษาได้ว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกริยาอันไหนเป็นกรรม
อืม อืม
พอมันเข้าใจโครงสร้างภาษาได้มันก็สามารถตอบโจทย์เราได้
อ๋อถึงขั้นนั้นเลยอ๋อโอเค ครับ
ครับ
แล้วเอาโอเคนะพอจะเข้าใจบ้างคร่าวๆแล้วแล้วแล้วเราเอา N เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปถึงว่า NLP ทำงานยังไงเนี่ยประโยชน์ของมันเนี่ยเรามาทำอะไรได้บ้างครับ
เยอะแยะเลยนะครับ
อืม
เอาที่แบบง่ายสุดตอนนี้ทุกคนนิยมแชทบอท
ครับ อ่าโอเคใช่ตัวตัวอย่างหนึ่งอืม
เราเวลาไปพิมพ์ อืมเราเวลาเราพิมพ์อะไร เรารู้แล้วว่าเรากำลังต้องการทำอะไรอยู่รู้ intent รู้
ครับ
entity ของเรา
อืม
นะครับ ตัวอย่างแรกคือแชทบอทง่ายง่ายมาก
อืม
ส่วนที่สองที่เริ่มได้รับความนิยมในตอนนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ
sentimental analysis
อืม
เพื่อไปดูว่าวิเคราะห์ว่าไอ้ข้อความข้อความเนี่ยอ่านแล้วได้
บวกหรือลบเอ่อ
บวกหรือลบ
positive หรือ negative อะไรเงี้ย
ใช่ทำ social listening ต่อมาอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืมอืมอืมใช่ อืม
ส่วนที่สามที่ เป็นโมเดลที่ทุกคนทำมานานแล้วอาจแต่อาจจะทำไม่ดีนะครับ
อืม อืม
เรื่องของทำ search
อ๋อโอเคค้นหา
อ่าเช่น
อืม
สมมุติว่าเราขายสินค้าเรามี e-commerce แล้วกันเนาะเรามีสินค้าที่ชื่อว่าอ่ะเก้าอี้
ครับครับ อืม
ไม้สี
อืม
ดำละกันยกตัวอย่างเก้าอี้ไม้สีดำแต่เวลาเราคนไป
อืมอืม อืม
search เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนจะไป search ด้วยคำว่าอะไรเขาอาจ search คำว่าเก้าอี้สีดำ
เออใช่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นคำนั้นเป๊ะๆ
เก้าอี้สีดำกับ อ่ามันก็จะ
อืม
search ไม่เจอ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้การตัดคำอ่า
อืม
NLP เนี่ยก็จะมีเรื่องของการตัดคำเข้ามาช่วย
อืม อ๋อมันทำความเข้าใจตั้งแต่ข้อมูลที่เราส่งไปเลยถูกไหมล่ะอืม
ใช่ครับมันจะพยายามทำความหมายทำตัดคำให้มันรู้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นอะไร แต่ก่อนเนี่ยมันคือ keyword search
อ่าใช่ใช่มันแยกแยก
ถูกไหมแต่ก่อนมันคือ keyword search
เป็นคำคำแล้วเอา keyword ไป search มา
ใช่แต่สมัยเนี้ยครับ อย่างเช่นเป็น Google เนี่ยเราไปลองได้ว่าฉันอยากได้รองเท้าทันสมัย
อืม
มันเริ่มจะมองว่ารองเท้าทันสมัยเนี่ยเป็น Nike เป็น Adidas หรือเปล่านะ โดยที่เราไม่ต้องใส่
อืม
keyword Nike กับ Adidas เข้าไปในใน keyword ของเราแหละ มันคือเป็น
อืม
semantic search คือดูความหมายของบริบท
อืม
แล้วแปลงเป็น keyword ในการ search อีกทีหนึ่ง
อืมพูดถึง search วันก่อนเล่าให้ฟังอันนี้นอกเรื่องนิดนึง
ครับ
ผมจะ search หาคำคำหนึ่งอ่ะเออแล้วลืมเปลี่ยนภาษา
อืม
อืมไปพิมพ์จะพิมพ์ภาษาอังกฤษแต่ไปพิมพ์ภาษาไทยซึ่งมันเป็นภาษาต่างดาวอ่ะเฮ้ย Google Search เจอนะ
อ่า ภาษาไทย <laughs> อืม ครับ ใช่ใช่มันเริ่มมีความฉลาดมากแล้ว
เออแปลงร่างเออมันเออมันโอ้โหขนาดพิมพ์พิมพ์คนละภาษายังรู้เลยอ่ะอืม
<laughs> มันมีคนเปิด ticket แบบนี้บ่อย
อืม
ครับผม
เนอะอ่าเข้าเรื่องต่อครับอืม
อ่า เรื่อง search มันก็อีกมุมอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ synonym
ครับ
อย่างเช่น เวลาเรามี search คำยากๆ อย่างเช่นคำว่า electronic
อืม
ผมมั่นใจมากว่าผมกับพี่แม็กเขียนไม่เหมือนกัน
เออใช่
electronic
ภาษาไทยใช่ไหมเออเออใช่ใช่
อ่าภาษาไทยใช่ไหม เราก็เลยมีความกังวลที่ว่าอ้าวแล้ว user จะรู้ได้ไงว่าต้อง search คำไหนถึงจะเจอ
อืม
มันก็เลยมีเรื่องของการทำพวก spell checking คำพิมพ์คำนี้ใกล้เคียงกับคำนี้หรือเปล่า
อ๋อโอเคแล้วก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งเอามาเช็คก่อนอืม
อ่าเป็นประโยชน์ใช่แล้วก็เรื่องของ synonym อย่างเช่น Apple อ่า อย่างเช่น iPhone ภาษาไทยกับ iPhone ภาษาอังกฤษ
อืม
เราพิมพ์ภาษาไทย แต่ใน database เราเก็บเป็น iPhone ภาษาอังกฤษ
เออจะทำยังไงให้เจออ๋อ
มารู้ได้ไงว่าเป็นคนเดียวกัน อ่า ก็เป็นเรื่องของ synonym อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือ
อืม
เรื่องที่สามว่า Search มันสามารถเอา NLP ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
ครับ
นะครับ จริงๆเรามีอีกเยอะมากอย่างเช่นเรื่อง โอ ซี อาร์
อืม
โอ ซี อาร์ ก็เป็น NLP ที่บอกว่ามันสามารถไปแกะคำออกจากรูปถ่ายได้
อ่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนรูปให้กลายเป็น text ก่อน
อ่า
ถูกไหมแล้วค่อยเอา text มาหาความหมายอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องพอมาพูดถึงเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ use case ต่อไปเช่น text to speech speech to text
อืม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 
ซึ่งมันก็สามารถไปต่อยอดกับ call center หลายๆที่ได้
ครับ อืมครับ
นะครับว่าเราพูดถึง call center มาเปลี่ยนจากคำพูดเป็นตัวอักษรเอาตัวอักษรไปทำ
อืม
sentimental analysis ต่อ
อืม
เพื่อดูว่าคนที่พูดเข้ามาเนี่ยเขามีอารมณ์บวกหรือลบยังไงนะครับก็เป็น
อืม
automation ทั้งหมดแหละ
โหวันก่อนพูดถึงเจ้าตัวนี้แอบขายของให้เพื่อนหน่อยแล้วกันเออ
อืม
เออโปรแกรมพจมานเคยได้ยินไหมอ่า
อ่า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 เคยได้ยินเคยได้ยิน
เออเขาก็เอาเซลล์อ่ะไปออก field แล้วก็เออแทนที่จะให้เซลล์มานั่งพิมพ์อ่ะเขาใช้
อืม
Google Translate เอ้ย Google เอ่อจับเสียงอ่ะแล้วพอพูดเสร็จปุ๊บก็บันทึกเป็นเป็นคำให้เลยโอ้ไฮเทคมากๆอืมดูดี
อืม อ่าใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้มันไปถึงขั้นนั้นแล้ว
อืม
แล้วมีสตาร์ทอัพคนหนึ่งครับที่ทำแบบเคสใหม่ๆแล้วได้รับความนิยมมากคือเขาทำย่อความย่อหนังสือ
ครับ ครับ เฮ้ยจริงดิ
อย่างเช่นพี่มีหนังสืออันนึงเนี่ยหนาสามร้อยหน้าพี่อ่านหลายวันแหละแต่เขาใช้ตัว
อืม อืม
NLP เนี่ยไปย่อหนังสือนี้ให้ว่าหนังสือเนี่ยมีกี่บทแล้วแต่ละบทเนี่ยมีความสำคัญอะไรบ้างจากสามร้อยหน้าอาจจะเหลือแค่สิบห้าหน้าให้พี่อ่าน
โห Amazing
แล้ว แล้วความความแม่นยำอ่า
ย่อความเนี่ยนะอืม
มันมันมันยังครอบคลุมเนื้อหาสำคัญอยู่
เอางี้ที่ไอ้ธุรกิจที่ที่มันทำหนังสือแบบว่าย่อหนังสือเล่มหนึ่งมาเป็นเอ่อให้อ่านสิบห้าหน้าไอ้พวกนี้ก็
ใช่เดี๋ยวเอไอ
ก็ตายละ
ก็จะมาทำแทนแหละ
อืม โอ้
อืมครับ
โอเค เออทุกทุกอย่างโดน disrupt กันไปหมดเลยเว้ยอืม
อ่า ใช่ use case ของ NLP มีหลายอย่างมากครับมีประโยชน์มากครับ
อืมอืมครับ อ่าทีนี้เอ่อความท้าทายกับไอ้เจ้าตัว NLP กับภาษาไทย
อืม อืม
เป็นยังไง
ภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอะชาวบ้านคือยกตัวอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะมันก็จะมีแต่ละคำเว้นวรรคด้วย
อืม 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 เออมันมันบอกให้ชัดเจนว่ามันเป็นคำอะไรเออ
ว่าอันไหนคือคำอันไหนคืออะไรเนาะ
อืม
ภาษาไทยคือเขียนเป็นพืชเลยความ
อืม
challenge แรกก็คือการตัดคำ
ครับ
ว่าจะเข้าใจได้ไงว่าไอ้ประโยคยาวๆเนี่ยมีคำอะไรบ้าง
อืมใช่
และภาษาไทยก็มีความกำกวม
อืม
คือภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่มือความหมายคือมันจากจากซ้ายไปขวา
อืมใช่
แต่ภาษาไทยเนี่ยเราสามารถเขียนจากขวาไปซ้ายได้
นะยังไงนะ
เช่นอ่าฉันไปธนาคารแล้วรู้สึกบริการไม่ดีอันนี้คือจากซ้ายไปขวาเนาะ
อืม อืมอืมอืมโอเคใช่จากซ้ายไปขวาความหมายคือจากซ้ายไปขวาอืม
อ่า อ่าไปธนาคารแล้วเซ็งว่ะ
อ๋อโอเค
อ่ามันมันมาจากขวาไปซ้ายก็ซ้ายไปขวาได้หมดเนาะอืมเพราะฉะนั้นบริบทของภาษาไทยเนี่ยมันมีความ
เออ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 ครับอืมอืม
challenge เกิดขึ้น
อืม
แล้วภาษาไทยก็มีความกำกวมเรื่องของคำพอสมควร
อืม อ่าอย่างตอนเนี้ยอ่าถ้าถามตากลมกับตากลมเนี่ยตอนนี้ทำเข้าใจกันหรือยังว่ามันเป็นยังไง
อืม คือตอนเนี้ยเป็นเป็นเคสเนี่ยเป็นเคสที่นิยาม
เออ
การตัดคำได้ดีมากอย่างเช่นโคลงเรือเพราะ
เออคลาสสิกมากอ่ะอืมเออเออ
เรือโคลงเพราะโคลงเรือเหมือนกัน
อ๋อเออเออโครโคลงกับโครงนะเออเออ
อ่าใช่เขาก็ทำแบบเนี้ยคือใช้ Machine Learning ก็ได้หรือใช้ Rule Based ก็ได้ซึ่งตัว
อืม
NLP ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมองเคสเนี่ยเป็นเคส simple แล้วมันมองเคสที่มากกว่านั้นแล้วว่า
อืม อืม
เรื่องของคำประชด
ครับ
ว่า
โอ้ เหรออืม
เช่น บอกว่าบริการดีมากกอไก่สิบตัวติดกันพี่แม็กอ่านแล้วพี่แม็กเห็นว่ายังไง
เออ
มันคือประชดนี่หว่า
ถ้าอ่าน
บริการดีมากกอไก่ติดกันอ่า
เออมันเออ มันมันได้ทั้งสองอย่างอะ เออ
อ่าใช่ไหม
มันต้อง มันไม่ต้องไปดูประโยคอื่นด้วยไง
มันต้องดูบริบทรอบข้างใช่ไหมครับอันนี้คือตัว
อืมอืม
NLP ปัจจุบันมันไม่ได้มองแค่ keyword แล้วมันมองถึงบริบทรอบข้างแล้วยิ่งมาสู่ของ
อืม อืม
เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยมันทำให้การมองบริบทรอบข้างมัน complete มากขึ้น
อืม ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้น เริ่มต้นศึกษาเจ้า NLP เนี่ย
อืม
เอ่อ โอ้ พอจะให้คำแนะนำน้องๆ หรือท่านผู้ฟังฟังได้ไหม เอ้ย ถ้าจะเกิดศึกษาตัวนี้ต้องเริ่มยังไงดี
อืม จริงๆจริงๆในในไทยนะครับมี community ที่ดีมากเรื่องของ NLP หลายที่ก็จะมีเรื่องของ
อืม ครับ
PyThai NLP ที่เป็น community ของคนไทยนักวิจัยไทยที่ทำกัน
อืม อืม
ที่ดังๆมาในช่วงปีที่แล้วก็จะมีเรื่องของ
อืม
เอ ไอ Research
ครับ
ที่เขาเป็นเว็บของการสถาบันวิจัยหลายๆที่นะครับ
อืม
เราสามารถไปศึกษาได้ว่าโมเดลที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโมเดลที่เขาเขียนมายังไงซึ่งเขาเขียนโมเดลมาเหมือนเป็นโมเดลพร้อมใช้
อืม
ว่าสามารถไปทำเรื่องของ Sentiment Analysis ภาษาไทยได้ทำการตัดคำภาษาไทยได้พร้อมใช้เลย
อืม อ๋อเหรอดีจัง
สองที่เนี่ยก็เลยเป็นที่ที่แบบว่าเราสามารถไป
เริ่มต้นได้เนาะอืม
ไปดูเริ่มต้นได้คือเราสามารถ pull request มาแก้ไขแล้วก็ push กลับไปก็ได้
อ๋อเหรออ๋อ โอเค
ใช่ครับอืม
เออดีดีนะ
ดีมากสองที่นี้แนะนำให้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอมาพูดถึงเรื่องของ Machine Learning เนี่ย
อืม
ต้องมีความแปลกใจอย่างหนึ่งเพราะ NLP เนี่ยมันเพิ่งมีการ breakthrough ของ Machine Learning เมื่อปี สองพันสิบแปด เองนะ
อ๋อ ไม่นานเองอืมอืม
ไม่นานเองคือจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ก่อนมันเป็น rule base มาตลอดเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ก่อนมันเป็น rule base แล้วก็มีการทำแบบเป็นกฎคณิตศาสตร์บางอันที่เขาถึงทางตันแล้วว่า
อืมอืม
เขามาไม่สามารถทำที่มันดีกว่านี้ได้
มันไม่ไหวแล้วล่ะอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือลากเลื่อนแล้ว
อืม อืมอืม
แต่เขาเพิ่งมาเกิดแบบว่า breakthrough เลยว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ Google ลงมาดู
อืมครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไงเนาะมันเป็นอะไรที่มันน่าสนุกเหมือนกันนะครับก็คือต้องต้องเท้าความไปก่อนว่าตัว
เออเออเออ อืม
เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยมันดังเพราะว่า AlphaGo
อ่าครับ
คือ Deep Deep Learning
อืม อืม
ใช่ไหมมันเลยมันดังขึ้นมา
คลาสสิกเคสมาก อืมอืมอืม
Classic Case ขึ้นมา มันก็จะมีเรื่องของแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมี competition อันหนึ่งชื่อว่า ImageNet
ImageNet
ImageNet คือประมาณว่าให้แต่ละคนเนี่ยมาแข่งขันกันทำเอ
ครับ
ไอ เอ็ม แอลเพื่อดูว่ารูปรูปเนี่ยเป็นรูปอะไร
ครับ อ๋อ โอเคเออ
อืม
เออครับ
ซึ่งแต่ก่อนที่จะมี Deep Learning เนี่ยมันก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือสุดแล้ว
อืม อืม
ไม่สามารถทำดีกว่านี้ได้แล้ว
อืม
แต่พอมี Deep Learning มาเนี่ยมันเลยมีเริ่มมี process ของการทำอ่ะ transfer learning ขึ้นมาเดี๋ยวจะเล่าว่า
อืม
transfer learning คืออะไรเนาะ
อืม
pain point ของตัว เอ ไอ เอ็ม แอล แต่ก่อนนะครับมันจะมี pain point ที่ว่าเรา train โมเดลนี้แล้วทำเสร็จแล้วเราเอาโมเดลเนี่ยไปใช้กับโมเดลอื่นไม่ได้ความแม่นยำมันมันน้อยมากนะครับ
อืม
transfer learning ก็คือจะเป็นตัวแก้ปัญหานี้
อืม
ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ ImageNet เมื่อกี้เนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขา train รูปทั่วๆไปหนึ่งพัน
ครับ
รูปมาเขา
อืม
train เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็น train โมเดลแล้ว
อืม
เขาสามารถเอาไอ้โมเดลเนี่ยที่ใหม่ train เนี่ยไปสามารถทำนายได้ว่ารูปต่อไปเป็นหมาหรือแมว
รูปต่อไปเนี่ยนะ
อ่าอ่า ดูว่ารูปรูปเนี่ยเป็นรูป
อ๋อหมายอ๋อโอเคเอาทั้งเอาเอาข้อมูลมา train มาเนาะอืมโอเค
เอารูปใหม่อ่า โดยเขาไม่ต้อง train รูปหมารูปแมวประมาณ หนึ่งพัน รูปไม่ต้องเนาะเขา train เป็น general เอารูปทั่วไปรูปรถยนต์ รูปแก้วน้ำรูปต้นไม้มา train หนึ่งพัน รูปนะครับ เพื่อให้มันรู้ว่าเอ้ยพวกเนี้ยคือ image รูปภาพนะ
อืม
ความน่าแปลกใจคือการทำ transfer learning อะครับ คือพอเราทำ generic domain เสร็จแล้วเนี่ย เรา train specific domain ไปแค่แค่ไม่กี่อัน
อืม
มันสามารถทำนายได้แม่นแล้วว่าไอ้รูปหมารูปแมวพันรูปต่อไปเนี่ย มันทายถูกต้องแล้ว โดยเรา train รูปหมารูปแมวไปใหม่แค่สิบถึงยี่สิบรูปก็พอ
อ๋อเพื่อให้เพื่อให้รู้จักก่อนว่ารูปนี้คือรูปหมาแต่ว่าไม่ต้องไป
อ่า อ่า
train เยอะแล้วเพราะเราเคย train จากในอดีตด้วยรูปอื่นๆมาแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ อันนี้คือโมเด้ลของการทำ
โอ
transfer learning มันคือเปลี่ยนมุมมองของ
อืม
NLP เลย เพราะว่า NLP แต่ก่อนเนี่ย
อืม
ถ้าจะทำเรื่องโดเมนหนึ่งต้อง train ข้อมูลมหาศาล
เออก็คือคือถ้าเกิดตัวรูป Machine Learning โดยทั่วไป
อืม
คุณจะให้ Machine รู้จักกับรูปหมาคุณก็ต้องเอารูปหมาเยอะๆ
ใช่
มาให้รู้จักก่อนถูกป่ะแล้วก็มาเดารูปหมาแต่นี่คือเอารูปนกรูปอะไรนี้มาให้
ใช่ครับถูกต้อง อืม
train เสร็จปุ๊บก็ train หมาอีกนิดหน่อย
ใช่
แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นหมาอย่างเงี้ยเหรอโอ
ถูกต้อง อันนี้เขาจะเรียกว่าขั้นตอนแรกที่แบบ train แบบทั่วไปเนี่ย
้ อืม
เขาจะเรียกว่าเป็นตัวเป็นขั้นตอน pre train
อืมครับ
แล้วก็จะมีขั้นตอน fine tune ขั้นตอน fine tune คือเอารูปหมามามาให้มันดูนี่แหละ
อืม อ๋อโอเคอ๋ออ๋อครับ
อ่าประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราแบบเหมือนการเรียนรู้ของมนุษย์เนาะ
อืม
ก็คือการ pre train ก็หมายว่าเราเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ม หนึ่ง ถึงม หก เราเรียนเสร็จแล้ว
อืม
ถึงม หก เราจะมีความรู้ระดับ pre train แล้ว
อืมครับครับ
ถ้าเราต้องการเรียนวิศวะ เราต้องการเรียนหมอ เราก็ไป fine tuning ต่อเหมือนเราเรียนมหาวิทยาลัย
อ๋อโอเคโอ้เข้าใจง่ายดีอืมอืม
คือเอาพื้นฐาน อืมคือเอาพื้นฐานมาใช้ต่อ
อืม ครับ
ครับ มันก็เลยเป็น breakthrough เลยว่า อย่างเงี้ย ถ้าเขาเข้าใจภาษาภาษาหนึ่ง เขาสามารถไปทำอีกภาษาหนึ่งได้เลย
อืม
เช่น เขาทำ NLP ภาษาอังกฤษ เขาสามารถเอาความรู้
อืม
NLP ภาษาอังกฤษไปใช้ในภาษาไทยได้ต่อภาษาญี่ปุ่นได้ต่อ
ญี่ปุ่นอ๋อภาษาไทยอะไรเงี้ยอ๋อโอ้ครับ
ใช่ครับ
คือโดยทั่วไปเอาหลักการในการทำงานมาใช้ได้แต่ว่าพอพอไปประยุกต์ใหม่ก็เอาเอาหลักการนั้นแหละมาใช้แต่ว่าไม่ต้องเสียแรงเริ่มต้นใหม่จากศูนย์หมดถูกไหมล่ะ
อืม อืม ใช่คือเหมือนการทำเป็นการทำตัวพื้นฐานที่ดีมาก
อืม อืมอืม
ครับ มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นได้รับความนิยมแล้ว
ครับ
แล้วพอเขาทำพวกนี้มาเนี่ย เขาก็เอาไปเทียบกับ
อืม
baseline ตอนเก่าๆในอดีตเนาะว่าทำแบบไอ้ transfer learning มันช่วยยังไง แล้วผลออกมามันดีมาก
อืมครับ
ครับ อันนี้คือที่มาที่ไป
อืม อ่ะโอเคเมื่อกี้เหมือนเห็นเอ่อคุณโอ๋บอกจะเล่าเรื่อง Google กับตัว Machine เพิ่มเติมที่ที่ไม่ใช่
อืม
Machine เอ้ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ Transfer Learning อ่ะ
อ่า ครับ
อ่ะ
Google ก็เลยทำเขาก็มี inspiration กับ ImageNet นี่แหละเขาก็เลยทำตัวที่ชื่อว่า
ครับ
BERT B E R T ขึ้นมาเป็นอัลกอริทึมของเขาเนาะใช้ในการเข้าใจภาษา
อ๋อครับ อืม อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไอ้ ImageNet เนี่ยมันใช้การ train กับรูปเดิมๆใช่ไหมมันก็รู้ว่าเออโอเค
อืม
ถ้าเข้าใจรูปพวกนี้แล้ว น่าจะเข้าใจรูปหมารูปแมวต่อได้
ครับ
แต่เรื่องของภาษาเนี่ยมันมีความ complex
อืม
เขาก็เลยพยายามหาโดเมนปัญหานิดนึงว่า เขาจะรู้ได้ไงว่าถ้าแก้ปัญหานี้แล้วเนี่ย
อืม
มันสามารถเป็นเป็น baseline ในการแก้ปัญหาต่อไปได้ในอนาคตปัญหาอื่นๆ
อืม
เขาก็เลยพยายามวิเคราะห์ปัญหาเยอะๆเลย สิ่งที่น่าสนใจของการวิจัยครั้งนี้ครับเขาค้นพบว่า ถ้าเรา train โมเดลให้มันเข้าใจภาษา อย่างเช่น เรามีประโยคหนึ่งประโยค
อืม
แล้วเราเอาคำทำเอาคำออกเป็นช่องว่างช่องว่างหนึ่งเหมือนเราสอบภาษาอังกฤษในในใน
ครับ อืม เออ ที่มันให้ให้เติมคำเนาะเออเออเออ
เด็กๆอะเนาะให้เติมคำ ถ้า Machine Learning สามารถเติมคำได้
อืม
แสดงว่ามันเข้าใจโครงสร้างภาษา
อ๋อ โอเค
อ่า
แล้วแล้วเราเปลี่ยนไปด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่าจำได้ แต่ว่า
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ rule based อะใช่ไหมล่ะเออ
อ่ามันไม่ใช่ rule based ก็คือ ถ้าเขาแก้ปัญหานี้ได้เขาจะคิดว่าโอเค
อืม
มันน่าจะแก้ปัญหาอื่นได้ด้วย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็น big change เพราะว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันแก้ง่าย
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ไป index ข้อมูลจาก Wikipedia index ข้อมูลจาก Google Book
อ๋อโอเค อืมก็คือ
แล้วก็มา mark คำออก
คือไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจโครงสร้างภาษาก็ได้ แต่คือไปเรียนรู้จากเอ่อเอ่อเอ่อข้อมูลที่มันมีเยอะมากๆว่า
ใช่
มันโอกาสที่จะเป็นคำนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนั้นมันก็ไม่เท่ใช่ป่ะ
อืม
คือมันมันต้องทำให้เข้าใจโครงสร้างภาษาด้วยถูกไหม
อืม ครับซึ่งพอพอมันเติมคำได้เนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่า
อืม
เอ เอ เอ็ม แอล เนี่ยมันต้องเข้าใจโครงสร้างภาษาว่าคำที่หายเป็นคำนาม
อืมอืมอืม
เป็นคำบริบทเป็นคำนั่นโน่นนี่
ครับ ครับ อืม
ซึ่งพอเขาแก้ปัญหาไขปัญหานี้ได้แล้วครับ เขาก็คิดว่าโอเค ปัญหาเนี่ยคือ pre-train คือเด็กม
อืม
หก
อืม
ที่พร้อมใช้กับโดเมนอื่นๆแล้ว
อืม เดี๋ยวเราไปเราจะให้คอมพิวเตอร์มาเป็นนอกจาก
นะครับ
pre-train ก็จะคือละละขั้นมหาวิทยาลัยละ จะทำยังไงให้ภาษามันสวยด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ครับ เขาก็เลยมองว่าโอเค
อืม
อันนี้แก้ได้แล้วหนึ่งหนึ่งประเด็น
ครับ
นะครับ แต่เขาทำสองอย่างเนาะเมื่อกี้คือเรื่องแรกที่เขาทำเรื่องที่สองคือเมื่อกี้เราคือแค่ในบริบทประโยคตัวเอง
อืม ครับ
เรื่องที่สองคือเขาพยายามให้ Machine Learning เนี่ยมาตอบปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้ามีสองประโยคส่งมาให้เนี่ย Machine Learning รู้ไหมว่าประโยคหนึ่งกับประโยคสองเนี่ยมันเป็นประโยคที่ต่อเนื่องกัน
โอ้ ครับ
ถ้ามันสามารถทำต่อเนื่องกันได้เนี่ยแสดงว่ามันสามารถเข้าใจภาษาทั้งพารากราฟ
ครับ
ข้อแรกเนี่ยคือทำเฉพาะเติมคำในภาษาในช่องว่างในประโยคเดียวเนาะมันคือแค่ประโยคเดียว
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้า Machine Learning มันสามารถดูประโยคสองประโยคแล้วมีความต่อเนื่องกันได้เนี่ย
อืม
มันก็จะบอกว่าโอเค มันสามารถเข้าใจ paragraph ได้แล้ว
อืม
ฉะนั้นสองปัญหาเนี่ยถ้าเขาแก้ได้
อืม
เขาก็จะไปเอาไปแก้ปัญหาอื่นได้ เพราะมันเข้าใจ language model แล้ว
เออผมเริ่มเห็นเอ่อ use case แล้วนะ อย่างเช่นเวลาเราเขียนอีเมลใน
อืม
Gmail หรือไงเนี่ย
อืม
พิมพ์พิมพ์กันแค่สองคำเท่านั้นแหละมันมันพิมพ์มันเออ suggest ทั้งประโยคให้เลย
มันจะไป suggest อ่าใช่ใช่
เออแล้วเราก็บึ๊ดทีเดียวมันก็ได้ทั้งประโยคเลยหรือพิมพ์เสร็จปุ๊บบางทีอ่านอีเมลเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเอ่อ
ครับ อืม
choice ให้เราเลือกว่าเอ้ยจะตอบแบบไหนดีอะไรเงี้ยจะได้ประหยัดเวลาได้ด้วยแสดงว่าจริงๆมันก็มาอ่านแล้วก็เข้าใจความหมายของมัน
ใช่ อันนี้คือ Gmail ใช่ไหม
ใช่ไหมเออใช่ใช่
นะครับ เบื้องหลังมันคือ Google Bird
เออเอออ๋อใช่ใช่เออค่ายเดียวกันนี่เนาะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
<laughs> เอ๊ะแต่ฟังดูแบบเออดูมันเริ่มต้นมันก็ดูจะยากเหมือนกันนะคือเริ่มต้นก็ถ้าเกิดตอนนี้
มันอ่า
NLP ก็ต้องเข้าไป Machine Learning
ครับ
แน่ๆแล้วใช่ป่ะ
คิดว่าอ่า NLP หลังๆ คือมา Machine Learning แล้วเพราะคุณภาพสูง แต่มีข่าวดีอันนึงไอ้
อืม
BERT เนี่ยเราไม่ต้องไปทำวิจัยเนาะคำถามที่ทุกคนจะถามมาว่าไอ้
อืม
BERT เนี่ยใช้ภาษาไทยได้ไหม
เออใช่ถูกเออเมื่อกี้ไงที่จะถามว่าไอ้ภาษาไทยมัน challenge ไหมใช่ป่ะ
อ่า อ่า มันก็มีทีมนักวิจัยคนไทยเขาทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืม
เป็นชื่อว่าวังจันทร์เบอร์ต้า
อ๋อไปโคลนมาเงี้ยเหรอไปไป fork มา
วังจันทร์ อ่าไป ไป fork มาแต่เขาก็เอา fork ตัว pre-train มา แต่เขามาทำ
ครับ
fine tuning ด้วย
ห้า
มาทำ fine tuning ก็คือเขาก็เอาพวกของวิกิพีเดียภาษาไทย
อืม
พันทิปภาษาไทย
อืม
นะครับ แล้วก็เอามา tuning อย่างเช่นเขามีการทำเรื่องของ sentimental analysis
อืม
เขาก็ไปอ่านเว็บรีวิว
อืม
ทั่วไปอย่างเช่นวงใน
อืมอืม
ไปดูว่าถ้าเราใส่หนึ่งดาว แสดงว่าไอ้ข้อความด้านล่างเนี่ยไม่น่าจะดี
อ๋อ
ถ้าเราใส่ห้าดาว
อ๋อเท train แบบนี้ง่ายๆเลยเออมันมีคนบอกแล้วแหละว่า
อ่า
ดีหรือไม่ดีแล้วก็มีบอกว่าประโยคเนี่ยมันดีหรือไม่ดีก็ train ง่ายนะเออโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือเหมือนม หกเราพร้อมแล้วเนาะเราก็เอาข้อมูลจากเว็บรีวิวเนี่ยปลักเป็นข้อมูลมหาวิทยาลัย
อืมอืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็สามารถทำ sentimental analysis ได้แหละ
โอ้เทคนิคดีนะเพราะจริงๆถ้าเกิดว่าให้คอมพิวเตอร์ไปอ่านประโยคเฉยๆมันจะรู้ได้ไงว่าดีหรือไม่ดี
ใช่ใช่
มันต้องอ่านควบคู่กับไอ้อะไรบางอย่างที่ที่บอกด้วยนะไอ้ตัวหนึ่งดาวห้าดาวเนี่ย
ถูกต้อง อย่างเช่นตัวย่อความที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับมันก็มีคนทำเนาะที่เขาทำเขาทำยังไง
อืม
น่าสนใจมากคือเขาก็ไปอ่านเว็บข่าว
ครับ อืม
เว็บข่าวเนี่ยมันจะเป็น paragraph ยาวๆใช่ไหมแต่เชื่อเถอะว่า
อืม
paragraph แรกคือสรุปข่าวทั้งอันแล้ว
เออใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละอืม
อ่าเขาก็เลยทำแบบนี้แหละก็คือการไป learning การย่อข่าวก็คือไปอ่านข้อมูล paragraph แรก แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับข้อมูลทั้งข่าว
อืม
ดูว่ามันเป็นการย่อความยังไง
ครับ อืมน่าสนใจมากๆเลย
อืม
ดูดูดูได้เป็นประโยชน์เยอะๆเออน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนอะในอนาคต
ใช่ครับ ก็คือจริงๆ อยากฝาก ผู้ฟังทุกท่านเลยแหละครับว่าไอ้ตัววังจันเบอร์ต้าเนี่ย
อืม อืม
มันเป็น pre-train model ที่มันสามารถพร้อมใช้ได้แล้วเนาะอย่างเช่นผมเชื่อเหลือเกินว่าบริษัทบางบริษัทต้องการทำแชทบอท
อืม ครับ
ต้องการทำ sentiment sentimental analysis วันนี้ไม่รู้จะเริ่มยังไง
อืม อืม
ก็มีที่เริ่มแล้ว เราสามารถเอาตัว
อืม
pre-train เนี่ย แล้วก็ไป train อีกนิดหน่อย ส่งข้อมูลให้มันนิดหน่อยเพื่อให้มันรู้ว่าอันนี้เป็นรูปหมาหรือแมว
อืม อืม
อันนี้เป็นข้อมูลบวกหรือลบ
ครับ
มันก็สามารถทำให้แม่นได้แหละ
อืม
มันไม่ต้องไปเขียนโมเดล ไม่ต้องไปเขียนเองเอายากๆแบบแต่ก่อนแหละ
อืม อืม
ครับ
เนี่ยก็คือเมื่อกี้นี้ถามเลยเออฟังฟังดูเล่ามา NLP ทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดยังสงสัยอยู่ในใจเลยว่าเฮ้ยถ้าจะจะเริ่มเริ่มต้นเนี่ยโหต้องไปเรียน
อืม
Machine Learning ไหมต้องไปทำนู่นนี่นั่นไหมก็กว่าจะเข้าใจ
อืม
NLP โอ้จะทันกินพอดีจะทันกินไหมนะอะไรเงี้ย
ยาก ใช่ครับ อืม ครับ
เออก็คือใช้ tool เราเลยนั่นแหละถูกไหมเริ่มต้นจากอะไรบางอย่างที่มี
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนย่อยอะไรให้เราง่ายแล้วครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เราสามารถไปตอบโจทย์ business ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
ครับอืมอืม
ครับก็เป็นอะไรที่อยากจะฝากเหมือนกันว่าเฮ้ยลองไปดู วังจันเบอร์ต้าไทย NLP เพราะมันเป็นโมเดลสำเร็จรูปมาแล้วครับ
อืม ครับ อืมโอเคก็น่าจะเอ่อครอบคลุม NLP กันพอสมควรนะมันมีอะไรอยากเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
อืม
NLP ไหมครับโอ
ผมมองว่า NLP ในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วมันมี room ใน growth ในการพัฒนาเกิดขึ้นได้เนาะแต่มันต้องต้องได้รับความ
อืม
อ่าช่วยเหลือจากหลายคน
อืม
อย่างเช่นเรื่องของ Data เนี่ย พอเราพูดถึง เอ เอ เอ็ม แอล เนี่ย Data ก็จะเป็นสำคัญแล้ว
อืม
นะครับถ้าเรามี Data เยอะๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้ตัว NLP ของภาษาไทยเนี่ยมันมันดีขึ้น
ครับ
คือทุกคนจะเห็นว่าภาษาไทยมันมันมี pain อะ
อืม
แต่ก่อนก็คือภาษาไทยตามหลังภาษาอังกฤษแบบห้าสิบเก้าร้อยเก้า
โอ้แต่พอมีพอมี concept เรื่อง transfer learning นี่ก็เฮ้ยมันก็เร็วแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่มันเร็วได้แล้วนะอะไรเงี้ยใช่ไหม
ถูก ถูกต้องถูกต้องครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คาดหวังที่ว่า
อืม
NLP ในอนาคตอาจจะอีก ห้า ปีข้างหน้า ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอาจจะไม่มี gap เกิดขึ้นแล้ว
อืมโอ้
ครับก็จะมองมองถึงมุมนั้นมากกว่า
โอเคก็น่าน่าจะดูดีนะครับก็น่าสนใจแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้แน่ๆในอนาคตนะครับ
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
อ่านะครับเอ่อก่อนจะจากกันนะคุณโออยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับของคุณโอให้ท่านผู้ฟังฟังบ้างไหมครับ
อ่าคงคงฝากในเรื่องของ community มากกว่าอย่างที่ผมบอกครับก็คืออยากฝากสองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องของอยากให้ผู้ใช้ที่ต้องการมาประโยชน์ในการทำ
ครับ
NLP เนี่ยลองไปดูเรื่องของ เอ ไอ Research
อืม
นะครับเว็บที่มันสามารถใช้ได้กับ
ครับ
PyThai NLP เนาะ
อืม
กับเรื่องที่สองคือเรื่องของ Data Scientist ที่อยากจะมาจูงเข้ามาช่วยทำตัว
ครับ อืม
NLP ให้อ่าคุณภาพภาษาไทยมันดีขึ้นมากกว่าครับก็ฝากสองเรื่องนี้แล้วกัน
อืม อืมโอเคถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังมีคำถามเนี่ยส่งคำถามมาให้คุณโอได้ไหม
ได้ครับแบบว่าทำไปแล้วหรือมี challenge เกิดขึ้นเอ้ยคุณภาพไม่ดีต้องการ
นะ อืมเอออะไรอย่างงี้เนาะ อืม
tuning ยังไงเดี๋ยวมาปรึกษากันนอกรอบ
อืม
อันนี้ก็ยินดีให้ปรึกษาครับ
โอเค ส่งคำถามมาผ่านทางรายการก็ได้นะครับโอเคก็เอ่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุดนี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเองด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเราแต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของ e-commerce แล้วแล้วก็ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
Tech Monday Podcast Presented by เอ็น วี เค.